สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด เสาร์ที่ แปด มีนาคม โดยหงแดงสุรินทร์ จิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด จัดโดยซอเอสุนทรีโลหะพืช คุณสมจิตแว่นแก้ว สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยทุกวันเสาร์นะ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง เจ เค เอ็น สิบแปด เอฟ ซี ไปดูที่เวทีไม่ได้ก็เปิด เจ เค เอ็น สิบแปด ดูที่บ้านก็ได้ สี่คู่ในวันนี้ซอเอจัดออกมาได้ดูดีมากๆ โดยเฉพาะคู่เอกนะ เพชรชัยเมธสจจอยปราจีนหรือว่าคิมหลวย วันนี้ต่อน้ำหนักให้คู่ต่อสู้หนึ่งปอนด์นะ วันนี้ต่อน้ำหนักให้เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์คิมหลวยมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองเพชรกาฟิลมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามนี่ถือว่าเป็นคู่เอกแฟนจิตเมืองนนท์ พลาดไม่ได้นะ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าเทพสั่งรบแกวินมวยไทยวันนี้เจอขงเบ้งสอทองภูบาล เทพสั่งรบนี่ยี่สิบหกจากสงขลาหรือพร้อมรบกิตติชัยสาธิตซีดีคนเดียวกันวันนี้เจอวันนี้ขงเบ้งนะขณะที่ขงเบ้งนี่ยี่สิบสี่จากฉะเชิงเทราเทพสั่งรบเนี่ยฟอร์มล่าสุดเปื่อยมากๆเลยควานหาชัยชนะไม่เจอแพ้นอกยกสองเพชรตาเสือสีโอปอแพ้นอกยกสองพันลำสอสมหมายสุดท้ายแพ้นอกยกห้าเพชรสุวรรณสอสราวุธ ขณะที่ขงเบ้งเนี่ยแพ้พลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์แพ้สายฟ้านักสู้ยิมสุดท้ายแพ้นอกยกสามสิงห์ศึกสิทธิอนุพงศ์ เปิดเกมเนี่ยก็ต้องขงเบ้งขณะที่สั่งรบเนี่ยฝีมือสั่งรบเนี่ยเนี่ยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวา ขาแรกขาลุยศอกคมรุกรับเก่ง ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้อาวุธเยอะหลากหลายขณะที่ขงเบ้งเนี่ยขงเบ้งเนี่ยเข่าในอาชีพนะขาแรกขาลุยเดินเสียบเดินแทง ไข่เข่าในเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้จังหวะฝีมือเทพสั่งรบขณะที่เปิดเกมขาแรกขาลุยขงเบ้ง วันนี้หงแดงชอบไปที่เทพสั่งรบนะมองว่าเร็วกว่า มองว่าคล่องตัวกว่าวันนี้กระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทเทพสั่งรบจะเบียดเฉือนชนะขงเบ้งสอทองภูบาลเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าวันนี้เจอใจรักสอประวัติเมือง ร้อยยี่สิบห้าเหล็กเพชรเนี่ยสิบเก้าจากเพชรบูรณ์นะขณะที่ใจรักเนี่ยสิบหกจากสระบุรี เหล็กเพชรล่าสุดสามไฟนี่เปื่อยเหมือนกันนะไม่มีคำว่าชนะ แพ้นอกยกสามวัชรพลสอภูลสวัสดิ์แพ้ซ้ายนคร หอจกกุ๊บกุ๊บสุดที่สุดท้ายแพ้นอกยกสองยูโรฉลามศึกมวยไทย ขณะที่ใจรักนะใจรัก ชนะนอกยกสามกุมารทองสิทธิ์ คุณมะ ชนะเพชรรุ่งตอคงอินสุดท้ายแพ้นอกยกสองวัชรพลสอภูลสวัสดิ์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เหล็กเพชรเนี่ย แข้งขวานะวงในถือว่าเป็นทีเด็ดรูปร่างดี ขณะที่ใจรักเนี่ยใจรัก หงแดงมองว่าครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาดีเดินเสียบเดินแทงก็ทำได้ดี มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าสรีระรูปร่างนี่ขอบอกว่าดีมากๆขาแรกขาลุยนะเสียบแทงเสียบแทงเป็นมวยที่อาวุธใกล้เคียงกันวันนี้หงแดงมองว่าเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าดูว่าลอยกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทเหล็กเพชรจะเบียดเฉือนชนะใจรัก มาตินโอเดนกาดเบียดเบียดมาที่คู่สาม คู่สามเนี่ยถือว่าเป็นคู่สามที่น่าดูมากๆเด็กเมืองชน เอกอั้งลิ้มนะเจอกับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าหนึ่งร้อยแปด เด็กเมืองชนเนี่ยสิบแปดจากชลบุรีนะขณะที่หยกเพชรเนี่ยสิบเก้าจากเพชรบูรณ์ เด็กเมืองชนเนี่ยล่าสุดชนะเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวแพ้เพชรน้ำหนึ่งรัก ไกรเดชาสุดท้ายชนะสี่พลังสอสละชีพ ส่วนหยกเพชรเนี่ยสามฟอร์มล่าสุดชนะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ชนะ ชายแปด บี ซี เค ยิมสุดท้ายแพ้เหนือธรณีพุทธประชาชื่น เด็กเมืองชนจังหวะฝีมือนะ เอฟ ซี เป็นมวยขวาแข้งขวาดี หมัดขวาดีขวางหน้าแทงทำให้ดีแข้งขวายาวๆเหนียวได้ดีมากๆขณะที่หยกเพชรเนี่ยหยกเพชรเนี่ยแข้งขวาเข่าในในนี่ถือว่าแกร่งมากเข่าแหลมแทงโหด มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่หยกเพชรนะ หงแดงมองว่าหยกเพชรเนี่ย นอกเนี่ยมีแข้งขวาขณะที่ในเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ด วันนี้นะวันนี้หงแดงมองว่าเด็กเมืองชนเนี่ย ในไม่เท่าไหร่นะมองว่าในไม่เท่าไหร่มวยคู่นี้หยกเพชรดูว่าในแล้วการยืนระยะดีกว่าวันนี้หงแดงชอบไปที่หยกเพชรหยกเพชร จะเดินเสียบเดินแทงเดินเสียบเดินแทง ยืนระยะดูดีกว่าวันนี้หยกเพชรจะเบียดเฉือนชนะเด็กเมืองชนเอกอ้างลิ้มเบียดเบียดมาที่คู่เอกคู่เอกนี่ถือว่าเป็นคู่เอกที่น่าดู คิมรวยเหลือเพชรชัยเมธสจจอยประจีนวันนี้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เจอกับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อกันหนึ่งปอนด์นะ คิมรวยเนี่ยยี่สิบสองจากร้อยเอ็ดขณะที่เพชรกาฟิลเนี่ย จอมลุยวัยยี่สิบสามจากสุรินทร์ เพชรชัยเมธล่าสุดนะ ชนะซาจาร์วีน่ามวยไทย เสมอโจเซฟจิตเมืองนนท์สุดท้ายแพ้โจเซฟจิตเมืองนนท์เพชรกาฟิลเนี่ย ชนะหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยแพ้บัวเขียวปอเปาอินสุดท้ายแพ้น็อกยกถึง โซเนอร์เซน เปิดเกมเนี่ยก็ต้องเพชรกาฟิลนะประเภทขาแรกขาลุยโหดไร้ตำราเดินเตะขาต่อยหมัด ขณะที่เพชรชัยเมธเนี่ยหรือคิมหลวยเนี่ยซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยคู่นี้จังหวะฝีมือคิมหลวยวันนี้เจอกับเปิดเกมอย่างเพชรกาฟิลเพชรกาฟิลวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะโอ้โหแรงเบียดแรงปะทะ หงแดงมองว่าดูดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชน เพชรกาฟิลนะวันนี้เดินเสียบเดินแทงเดินต่อยเดินเตะขาต่อยหมัด วันนี้เพชรชัยเมธยุบย่นไหมถ้าเพชรชัยเมธยุบย่นวันนี้หงแดงมองว่าเสร็จเพชรกาฟิลได้เพชรกาฟิลนี่ประเภทหนักแรงทุกเม็ด วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะได้หนึ่งปอนด์จะเบียดเฉือนชนะ เพชรชัยเมธหรือว่าคิมหลวยสจจอยปราจีนสนุกชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบนี่คือจิตเมืองนนท์ เจ เค เอ็น สิบแปด จัดโดยซอเอทีโลหะพืชนะทั้งสี่คู่น่าดูมากๆมาที่มวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ เทพสั่งปราบนะแกวินมวย แกแกวินมวยไทยวันนี้มองว่าเทพสั่งปราบนี่เก๋าเกมอาวุธเยอะหลากหลาย ในไม่เล่นนะนอกถีบวางแข้งถีบวางแข้งวันนี้ นอกนี่ดูดีกว่าส่วนในมองว่าเบียดคู่ขี้วันนี้จะเบียดเฉือนชนะขงเบ้งสอทองภูบาลเบียดเบียดนี่คือชอบหนึ่งชอบสอง หงแดงชอบไปที่เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าวันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่านะสูงลอยครบเครื่องหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะใจรัก สอประวัติเมืองสนุกส่วนชอบสามวันนี้ชอบไปที่หยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าชอบยืนระยะชอบเดินเสียบเดินแทงในเหนียวแน่นแกร่งทั่วแผ่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเด็กเมืองชนเอก เอกอั้งลิ้มเบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ชอบไปที่เปิดเกมขาแรกขาลุยวันนี้เพชรกาฟิลจะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่าง เพชรชัยเพชรชัยเมธนะมวยฝีมือดีได้แบบ เบียดเบียดนี่คือจิตเมืองนนท์ท็อปนิวส์ เจ เค เอ็น สิบแปด จัดโดยซอเอสุนทิราพืชวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ